โฮมทัวร์ อี พี ศูนย์ บ้านผ่านแล้วค่ะ นี่คือบ้านเราอะทุกคน โฮมทัวร์ อี พี ศูนย์เริ่มเลย ความรู้สึกตอนนี้คือแบบ ไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะ บ้านใครอ่ะ บ้านเราเหรอ คือมันไม่ชินอ่ะ ความรู้สึกตอนที่มาดู ตอนกู้ผ่านอ่ะ มันไม่ชินเลยอ่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าบ้านกันนะคะคุณแม่ เอาแบบนึง boost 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 energy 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 มาเริ่มเลยลูกค้าเข้าได้ทุกส่วนเลยนะคะ ปูนหินดินทรายเข้าได้หมดเลยค่ะ นี่เดินมาดูบ้านตัวอย่างของเขานะคะ ที่เขาทำเป็น double volume แต่เราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ <laughs> คือขออนุญาตยืนคุยหน้าบ้านพี่นะคะ อ่า พี่ปิงปองว่าไป
ว่ายังไงอะ
อ้าว พี่ปิงปองบอกว่าถ้าเราจะทำ double volume เราต้องวางแผนการติดแอร์ให้ดี เพราะว่าแอร์มันจะไหลไปที่ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
แม่บอกว่าตรงนี้มันต้องเป็น ถ้าเราถ้าเราไม่กั้นอะ
อือฮึ
แอร์มันจะวิ่งไปยาวแล้วมันจะเปลืองแอร์
อ่า คือนึกภาพตรง courtyard บ้านเราปึ้ง courtyard บ้านเรามันจะมีห้องทางซ้ายถูกไหมคะ ถ้าเราจะทำ double volume ที่เราบอกว่าเราจะทุบผนังให้มันเชื่อมกัน เท่ากับว่าตอนเนี้ยห้องนั่งเล่นข้างล่างเราเป็นตัว L แล้ว เข้าใจไหม ทีนี้ถ้าเราทำ double volume ถ้า เอ่อ เราไม่กั้นแอร์อะ ห้องแอร์ที่เราติดที่ห้อง double volume มันจะไหลไปที่ห้องนั่งเล่นอีกห้องนึง ซึ่งก็ต้องดูอีกทีนึงว่า
ห้องนั่งเล่นอีกห้องนึงจะติดแอร์ตัวนึงไหมแต่ double volume จะติดแอร์อีกอันนึงไหม
เพื่อให้แอร์ตรง double volume อะมันไหลไปตรงพื้นที่กินข้าวข้างหลังบ้านด้วยนะคะ อันนี้ต้องวางแผนดีๆ ต้องขออนุญาตพี่ผ่านคลิปนี้อีกทีนึงนะคะ พี่เจ้าของบ้านคือหนูเห็นบ้านพี่แล้วมันอุ๊ยฟังก์ชันมากจริงๆเลยค่ะ พี่แบบว่าต่อเติมทุกอย่างได้สุดจริงๆ คือต้องบอกว่าอย่างนี้หมู่บ้านเราอ่ะมันมีบ้าน type ใหญ่กับ type เล็ก ซึ่งบ้านที่เราได้เป็นบ้าน type เล็กนะคะ แต่ว่าจำนวนห้องอ่ะเท่ากัน แต่แค่บ้าน type ใหญ่เนี่ยเขาจะมีเป็น double volume แถมมาเลยกับในบ้านเขา ทีเนี้ยเอ่อพอเราได้เป็นบ้าน type เล็กมาเงี้ยพี่คนเนี้ยเขาทำเป็น double volume กลางบ้าน ซึ่งเราแบบโอ้ my god มหัศจรรย์มาก เพราะว่าตอนแรกแทนที่มันจะเป็น courtyard เขาก็คงคิดว่าไม่มีใครดูแลเหมือนที่เราคิดกับบ้านเราเลยว่าเราจะไม่มีคนดูแล courtyard อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่โล่งๆที่เอาไว้วางแอร์เขาต่อขึ้นมาให้ขยายห้อง
เออ อืม
อ่าห้องมันจะได้ใหญ่ขึ้น
อืม
อือฮึแล้วเนี่ยตรงไม้ๆนี่ก็วางแบบพวกแอร์ได้วางต้นไม้ได้
อืม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู type ใหญ่นะคะ เนี่ย type ใหญ่เขาจะมีเป็น double volume มาตรงนี้เป็นข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็มี courtyard ตรงกลางเหมือนกันเห็นไหม จะได้พื้นที่ตรงนั้นใหญ่เข้ามาอีกนะคะ แต่ว่าเราไม่เอา เพราะว่ามันเกินความจำเป็นของเรานะคะ คุณแม่ แป๊บนึงคือย้อนแย้งปะ คือไม่เอา type ใหญ่เพราะว่ามันเกินความจำเป็นของเรากับสองคือพอได้บ้าน type เล็กอยากจะทำ double volume ตรงกลาง เป็นไร <laughs> เป็นไรคือเจ้าของบ้านเป็นไร บ้าน ใช่ นี่เหรอหลังนี้เหรอ ใช่ บ้านสวยมากเลยตอนกลางคืนน่ะ ห้องน้องอยู่นี่ ห้องน้องมีระเบียงด้วย โอ้แม่ไม่ยอมเข้ามา
เออ นั่งรถก่อนเมื่อกี้
เออเออ แป๊บนะ คือ มาถึงบ้านอะการแสดงว่าเราเป็นเจ้าของบ้านอะ คือการมาขี้ก่อนเลยอันดับแรก มาตรวจบ้านนะคะ คุณแม่ขอแต่งหน้าแต่งตาแป๊บหนึ่งเวลาเก้าโมงเช้าเป็นเวลาที่ผิดสุดๆ ไม่เคยตื่นเวลานี้นะคะ ใส่แว่นกันแดดมาเลยเกียบว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้มันจะต้องแดดแรงหุบเชียว ใส่เสื้อสีนี้ เพราะอะไรผู้ใหญ่จะรักจะเมตตาจะเอ็นดูนะคะ ในการตรวจบ้านวันแรกเราก็เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเลยนะคะ อันนี้พี่เป็นพี่ช่างเขามาเก็บงานกันอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอพี่ช่างตรวจบ้านมานะคะแล้วเดี๋ยวไปดูตรวจบ้านกันเลย
ถามถามว่าถ้าผมอะ ยิ่งลูกค้าทำเยอะผมก็ <chuckles> ผมก็ยิ่งชอบอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่า
อืม
ตามความต้องการดีกว่า
แนะนำ แนะแนะนำดีกว่าว่าบางทีส่วนใหญ่งานต่อเติมอะ อ่าส่วนใหญ่เขาไม่ชอบทำขึ้นสองชั้นกันหรอกครับ
อืม
ถามว่าความรู้สึกก็โปร่ง
ครับ
ครับ
ทุกอันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ทุบทุบทุบอันเนี้ยค่ะ
ใช่ครับทุบอันนี้ออกมา
อืม
มันก็จะมีความรู้สึก
มันก็จะดูเหมือน area เดียวกันเลย
ใช่
อืม
แล้วมุมคอนเทนต์ก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้นะผมว่า
อืม
พอแต่งตรงนี้ดีๆถ้ามันเป็นกระจกอะยังไงก็สวยอยู่แหละผมว่าเอาเอางบประมาณถ้าเอางบประมาณมาลงตรงนี้
ฮัลโหลครับ
แล้วทำเป็นจะเป็นอะไรนะสตูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นสตูแล้วข้างล่างเป็นออฟฟิศ
ดีกว่าครับ
ตรงนี้สองชั้นน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่คะคิดว่า
สองชั้น
ก็เอาเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยอะค่ะ
ผมไม่รู้ว่าจะสู้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ผมผมยังไม่ได้คิดดี detail เนาะแ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ต่ถ้ากะประมาณง่ายๆก็เฉียดล้านอยู่
อืม
สองชั้นเนี่ยเหรอครับ
ไม่ไม่ตัวตัวนี้
สองชั้นอันเนี้ยล้านหนึ่ง
อ๋อตัวนู้นตัวนู้น
แต่แต่แต่ถ้าตัวเนี้ยล้าน up อยู่แล้ว
ร้านอยู่แล้วอืม
ครับ
ล้าน up อยู่แล้ว
แต่ประเด็นคือมันก็ได้ space มากกว่า
แต่ ใช่แต่มัน
การใช้งานก็จะได้เต็มที่กว่า
ก็วันนี้เราได้มาตรวจสอบเนาะ
ครับ
อ่าของบ้านที่ลูกค้าก็อ่าหลักๆในการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับในอ่าเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของงานสถาปัตย์ พวกผิวสีความสวยงามแล้วก็
อืม
เรื่องที่สองก็จะเป็นระบบไฟฟ้าภายในบ้าน อ่าเรื่องที่สามจะเป็นในส่วนของระบบประปาและสุขาภิบาล
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สี่ก็จะเป็นช่องสวิตช์
ครับ
ที่อยู่ในห้องน้ำชั้นสอง เดี๋ยวทีมงานจะเปิดแล้วก็ขึ้นไปเดินเช็คใต้หลังคาทั้งหมดเลยนะครับ ความเรียบร้อยทั้งหมดในเรื่องของการเดินสายไฟ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นพวกฟังก์ชันการใช้งาน พวกประตูหน้าต่างการเปิดปิดอ่าล็อกได้ไหมปิดสะดวกหรือเปล่า
อา อ๋อ
นะครับ ก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับใช้เวลาตรวจสอบอยู่ประมาณ
ได้ครับพี่
น่าจะช่วงบ่ายสองบ่ายสามเลยพี่อ่าอันเนี้ยก็จะดูค่อยๆไล่ดูไปเรื่อยๆ
อ๋อได้ได้ครับ ได้ครับ
ที่ติดขัดตรงไหนที่สอบถามทีมงานได้เลย
ได้เลยครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่พี่ๆกำลังตรวจบ้านอยู่นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ค่ะ วายสติ๊กเกอร์แดงมาแล้วค่ะเริ่มเลย วายแดงหลายจุดแล้วค่ะคุณแม่วายแรงมากค่ะคุณแม่ แก้ไขแก้ไขฉ่ำนะคะ วายกระตุงกระตกมีหมดค่ะคะปกติพี่ๆตรวจบ้านไซส์ประมาณนี้อยู่ประมาณกี่จุดคะ
โอ้อันนี้อันนี้ตอบยากครับมันแล้วแต่แล้วแต่ detail ของแต่ละหลัง
อ่า อ่า
มันก็จะไม่ไม่ค่อยจะ fix เท่าไหร่
อ่า
นะ
หลังหนูตอนนี้ประมาณอยู่แตะสามร้อยได้ยังคะ
แต่ละ
น่าจะเกิน
เกินเกินไม่เกิน
จบนี่นะคะทุกจุดเลยนะคะตอนนี้เกินสามร้อยแล้วค่ะคุณแม่
ยัง
เฮ้ยเกินแล้วพี่เขาบอกเมื่อกี้
ยังเขาบอกว่าอาจจะอาจ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเกินไปแล้วค่ะ
เกิน
จบ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่ได้คุย
แล้วมันด้วยนะ
ได้ครับพี่หอมครับ
มีฝาบล็อกเมนที่ไม่ได้ปิด
อ๋อเนี่ย
บอกเมน
ก็ดีครับถือว่าได้ได้ตรวจดูงานสายไฟในห้องไปด้วยเลยในตัว โอเคเลยครับ อันนี้เยี่ยม
วัด
น้องแกได้ไปดูบ้านหลัง
ผนังนี้นะคะ
อ๋อ
ทุบออกยื่นออกไปเพราะว่าต้องการพื้นที่เยอะๆกูจะบ้า
คนละงกเจ้าของห้องจ่าย
จ่ายตังค์ด้วยนะคะคือจะให้ทุบอะค่ะไม่จ่ายให้หรอกเลย ขนาดเจ้าของบ้านยังไม่อยากจะทุบเลย
ห้องห้องห้องใหญ่ ใหญ่ใหญ่เราจะเอาอ่างมาวาง
อ๋อ
เราสามารถทำได้
อยากจะเอาอ่างมาวางไว้ถามกูเลย
อ๋อ ใช่
อยากจะเอาอ่างมาวาง เอาอ่างไว้ไหนอะ
นี่ข้างใน
อืม
มีนะมันมีอ่างแบบว่า เดี๋ยวพาไปดูที่บุญถาวร
ถ้าเอาเอาอ่างแต่มันจะเล็กไปอ่ะมันจะเป็นอ่างอ่างน้อยๆถ้าจะเอาอ่างแบบอ่างเปเหมือนที่
เล็กไปใช่ไหมนอนไม่ได้ ที่ห้อง
ที่ห้องต้องเอากระจกออก
อ๋อ
เชื่อดิ
อันนี้ถามไว้ก่อนถามไว้ก่อน แต่ว่า
ไม่ได้ใช้หรอกเชื่อดิ
เดี๋ยวไปก่อนแรก
ไปสระว่ายน้ำ มีส่วนกลางเราจ่ายส่วนกลางทุกปี
ไปดูข้างล่าง
โถเอ้ยพี่พัดมาแล้วเหรอ พี่พัดเจ้าที่จากธนาคารนะคะทุกคนแล้วก็มาเซ็นเอกสารแล้วก็มาดูบ้าน เราด้วยกันนะ <laughs> เลิศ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 นี่พี่ๆเขาตรวจบ้านนะคะฉีดน้ำ อ๋อนี่ฉีดน้ำเพื่อ ดูว่ามันรั่วไหมเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ บอกเลยว่า ห้องข้างสุกเลย ว้าวแม่ เราก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะคะ สู้กันต่อค่ะคุณแม่นี่เพิ่งเริ่มต้น เหมือนจะมีคนมา เจ้าข้าวเจ้าของที่เป็นเจ้าของแค่หนึ่งห้องมาทำไม มาแต่งตัวไปไหนเนี่ยเฮ้ย
มาถ่ายกับบ้านใหม่
ทำอะไรอ่ะ
ของกีที
อะไรอ่ะ มันเริ่มแล้วค่ะทุกคน มันมาถึงมันก็เอาเลย คือเอาจริงปะชีวิตกูอ่ะ กูอยากเกิดเป็นน้องคนเล็กบ้าง ที่แบบมีอิสระในการที่เออ กูจะได้เลือกได้อะไร และนี่ห้องแรกค่ะ ที่บอกว่าแสงเยอะของน้องและห้องเล็กสุดอ้าว
อุ้ยเล็กไปอะไม่เอา
เล็กไปไม่เอา
เห็นไหมล่ะ มันแสงดีมากเห็นปะ มันดัดจริตตรงที่มันมีระเบียงในห้องเนี้ย แต่ว่ามันไม่เอาเรื่องของมัน
กูห้องมันเล็กอะ ไม่ใช่แม่เขาไม่ได้ของเยอะเท่าหนูไงเขาจะเอาห้องใหญ่ไปเพื่อ
ไม่แต่เขา
ถ้าเป็นกูอ่ะกูจะเอาห้องใหญ่เพราะกูอะ
ของเยอะกว่า ห้องกู
แต่ว่าแสง เอาเอาหน้าต่างตรงนี้อีกอันนึงไหม
ทุบไม่ได้
เอาทุบไม่ได้เลยเหรอ
ทุบอะทุบได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยแนะนำ แต่ถ้าอยากทุบอะทำได้
แต่จริงๆถ่ายแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วสมมติถ้าเป็นมุมเป็นมุมอันนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้เปิดแสงเข้าเปล่าวะ
เข้าแหละ เข้า
แต่มันไม่ได้สว่างขนาดนั้นปะ
อ่ะเช็คแสงเช็คแสงตามสไตล์ influ ค่ะคุณแม่เราก็ต้อง concern เรื่องแสงนิดนึง
ก็ได้นะพูดถึง หรือเปล่า
หน้ากูเป็นไรอ่ะ
มึงใส่แว่นทำไมอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ กลัวแดดร้อน
ฮะตรงนี้เหรอเนี่ยวันตรงนี้ไว้เต้น
เออ
TikTok ไปด้วย อะ
เอาจ้ะ นี่ห้องกูเป็นวัดเลย เป็นลานวัดคือห้องกูใหญ่เป็นลานวัดเลย
อันนี้อันนี้มัดใจ
เป็นลานวัด
จบละแล้วคือ หน้าต่างโอ้โหหน้าต่างก็ไม่เป็นไรดูมาถ่ายห้องพี่ได้หน้าต่างเยอะอย่างเงี้ย
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เห็นว่าหน้าต่างเยอะขนาดนี้เราต้องการแสงที่มืดมากๆตอนที่ตอนที่เรานอนนะคะน้ำผ้าม่านเข้าได้เลยนะคะ
อุ้ยน้ำอะไรเนี่ย ผ้าม่านกันแดดกันแสงนะคะ
เออคือปูนหินดินทรายเข้าได้
อินหินอินหินเออ
ปูนหินดินทรายเข้าได้
อินหินดินทรายเอาหมด
ตรงนี้ของบ้านเราจะเป็นมุมไลฟ์สด ตรงนี้จะเป็นมุมไลฟ์สดทั้งหมดเลย ที่เราจะแบบวาง station พร้อม concealer spoil ไว้เนี่ย ตรงนี้อาจจะมีสักมุมหนึ่งไว้วางพระ เพราะว่าเพื่อนไปซื้อพระให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
เล็กปะ ห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กนะ
เล็กเชื่อดิเพราะว่าตรงนั้น
ห้องห้องนู้นใหญ่กว่า
แต่ว่าถ้าห้องเนี้ยแม่อยู่อ่ะคือจะถูกเพราะแม่เป็นคนทำความสะอาดบ่อย
ใช่เพราะว่าตรงนี้ก็จะเลอะบ่อยแน่นอน
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นกูก็จะ
ปล่อยให้ตรงนี้กลาง อืมก็ให้แม่ถูกละ
อะไร
อุ้ยแต่ว่า
ไม่มึงก็คิดแต่ว่ามึงก็ไม่ได้อยู่นานเลยก็ย้ายออกไปหาทำครอบครัวตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าโหอาศัยว่าจะแพ้กูตลอดชีวิต
ไม่ย้ายไม่ย้าย ไม่ย้ายไม่ย้าย
ลองย้ายออกไปดูบ้าง
ไม่ย้าย ไม่ย้าย
คือแบบคนเรามันต้องมีครอบครัวมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย คือเผื่อแบบห้องนี้เป็นในอนาคตเป็นห้องลูกกูอะไรเงี้ย เออ
ท้องก่อน
ก็ออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองบ้าง
มึงว่าพี่ปองเขามาดปะมาเฟีย
ใช่ก็ที่สุด ที่สุดเลยอะในชีวิตอะ
เขาเขาเป็นมาเฟียปะ
ก็จะเป็นแบบ feel มาดนี้ตลอด
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันตัวไหนอะ
หลอด เออช่างใจช่างใจเห็นไหมกูพูดแล้วกูพูดแล้ว
แต่ห้องนู้นน่ะใหญ่กว่าไง
กูพูดแล้วว่ายังไงมึงก็ต้องชอบห้องนี้
ห้องนี้มันแสงดีมากเลยทั้งทุกมุมแต่มันจะร้อนปะ
ร้อน <laughs> อย่างสุดท้ายก็อุ๊ยอุ๊ยประตูประตูประตู
ร้อนแต่ว่าเรามีสปอนเซอร์ผ้าม่านขึ้นตรง
อืม
ประตูประตู
นี้ได้เลยถ้ามีใครมา
แอร์ด้วยแอร์แอร์
แอร์แอร์แอร์เข้าได้เลยค่ะ
แอร์ ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนเพราะว่าแอร์เย็นเราจะบอลที่แอร์เย็นเย็นเย็น
ใช่แอร์เย็น แอร์ยี่ห้ออะไรขึ้นได้
อืม
นะคะ
ถ้า
ตรงนี้เราจะมี
เดี๋ยวไป
ถ้าเป็นสปอนให้ก็จะขึ้นปึ้ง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 ตรงนี้เลยค่ะ
แอร์ทางให้ ใช่ใช่ ไป
อ่ะอันนี้มีห้องน้ำ
อุ้ย
อะไร
ชอบห้องนี้
เห็นไหมล่ะกูพูดกูพูดผิดคำที่ไหน แล้วห้องน้ำมันก็ได้อยู่มันตัวก็มีน้ำอะไร
ไม่เป็นดิ ห้องนี้มันต้องเป็นห้องหนูดูดิ
ไม่ไม่
ดูดิ เข้าใจปะ เข้าใจไหม ห้องนี้เนี่ยดูหน้าต่างหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะให้ไปดูห้องนู้นอีกทีหนึ่งไหม
หน้าต่างเยอะกว่าห้องมึงอีกอันนู้นสี่อันนี้ห้าหน้าต่าง
กูต้องรู้สึกผิดไหมที่กูได้ best master bedroom กูรู้สึกผิดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกผิดแต่หมายถึงว่า
นี่น้องมึงแบบไปส่งเด็กมึงมานี่ค่ะ
อืมสุดท้ายก็ต้องออกมาทำงานข้างนอกอยู่ดีจะถ่ายอะไรในห้อง
เออก็จริง เออเพราะว่าของเยอะแต่ว่าฝั่งนั้นจะเอาเป็นตู้รองเท้าเลย
ตู้รองเท้าของวางข้างล่างมึงจะมาวางบนหัวนอนทำไม
ก็อยากได้อยู่มันติด
ทำเหมือนรักรองเท้ามากอ่ะ ไปลงไปข้างล่างไปดูครัว เอาเอาเอาตากล้องตกบันไดแล้วกูก็เอา
ล้มดีจะได้ขำล้ม
กู ลง อุ้ยมึงโชว์เกินค่ะ
เอาไปฉากไฮไลท์เอาไปฉากไฮไลท์กันเอง
พี่มองอ่ะเขาจะทุบผนังนี้ แล้วเขาจะต่อห้องครัวยาวลงไป
ไม่ไม่เอา แล้วอันนู้นไม่เอาไงห้องแวร์
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทุบอันนี้กูผิดละ
ผิดบทผิดบท
ตรงนี้เป็นที่วางโต๊ะกินข้าวเนี่ยตรงเนี้ย เป็นอะไรไหมวางโต๊ะกินข้าวใช่ไหมตรงเนี้ย
เสือที่โต๊ะที่กินที่ที่คือเสือ
โต๊ะ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เสือสามสี
แล้วตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นบาร์เป็นมินิบาร์คือพี่ปองอยากได้มากกูไม่รู้ว่าเป็นครัวฝรั่งเฮียอะไร
แล้วก็เดี๋ยวก็จะวางพวกกะปิน้ำปลา
มินิบาร์ ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องส่วนห้องครัวอันนี้เขาจะยืดออกไปพี่ปองเขาจะยืดออกไป
ปลาร้าใช่ไหม
เพราะว่าอะไรรู้ปะเขาบอกว่าอันนี้เป็นครัวฝรั่งกูก็ไม่รู้ว่าทำอาหารกับสัตว์ชาติเฮียอะไรอีกข้างนอกเป็นครัวไทย
ปกติกินปูปลาร้า
ข้างนอก ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นห้องซักล้างใช่
เอามันใกล้แทงน้ำด้วย
อุ้ยเข้ามาตรงนี้เห็นได้ห้องนอนทั้งห้องเลยนี่
นี่คือห้องนอนคนแก่ ที่พ่อพี่ปองจะมาอยู่สเปซบ้านเราจะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็ต้องกลับไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง
โอ้มันไม่
ว่า
มันไม่นี่
เอ่อ
หมายถึงว่า
ตรงกลางบ้านเราจะทำ double volume ดีไหมหรือว่าเราจะเอา courtyard ไว้หรือเราจะเอา courtyard ออกแล้วเราก็ทำเป็นแค่ห้องกระจก slope ลงไปเฉยๆที่ไม่ต้องถึงขั้น
มึงเอา ออกอยู่แล้วไม่ต้องคิดว่ายังไม่ต้องแอปในคลิปว่าตัดสินใจหรืออะไร
double volume ไม่กูคุยกับพี่ช่างแล้วพี่ช่างบอกว่า
ไม่ควรเอาออก
ถ้าเราจะทำเหมือน double volume อ่ะมัน
ยาก
บ้านมันจะช้ำไม่แต่กูกำลังคิดว่าข้างๆอ่ะยังไงเราทำแล้วเราเอาข้างๆก่อนเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาประเมินงบมาข้างๆอ่ะล้านหนึ่ง
ใช่
สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ เข้าได้ทุกอย่างปูนหินดินทรายนะคะ เข้าโลเดียวหนูก็นับว่าเป็นสปอนเซอร์
หนูลงทุนมากหนูบอกให้
ใช่ คือถ้าอันเนี้ยถ้าเราทำ double volume ใช่ปะ courtyard อันเนี้ยออก เราจะทุบผนังนี้ออก ผนังเนี้ย ทุบออกเพื่อให้มันเชื่อมกันทางห้องนี้
มึงวันนี้มันแต่งตัวเหี้ยอะไรวะเสื้อคลุมสีชมพู
เสื้อคลุมกัน ยู วี เสื้อสีฟ้าอันนี้เป็นเสื้อมงคล สีมงคลใส่แล้วผู้ใหญ่จะรักจะเอ็นดูเขาจะไม่คิดราคาให้เราแพง
อ่ะแล้วมันไม่บอกอ่ะจะได้
กูพูดกับมึงแล้วในแชทแม่
ใส่เสื้อสีฟ้าเหรอ
กูพูดกับมึงแล้ว และสีแดงเป็นกาลกินีวันเนี้ย
ชิบหายละ ต้องไงกันละเฮ้ย
เผื่อนี่ไงเผื่อผู้ใหญ่ลูกค้าจะเห็นไง
เออ ขอบคุณมากค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้ปูนหินดินทรายเข้าได้เลยค่ะบอดี้โต้เฟอร์นิเจอร์สั่งต้มสั่งตัดเลยนะคะ บอกได้เลยม่าน
เรื่องแทงน้ำนะคะ ยังวางได้อีกสิบกว่าอันนะคะคุณแม่ปั๊มหนองปั๊มน้ำนะคะ
ม่านแล้วก็แอร์
ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ตรงนี้ใส่ได้เนาะห้องเก็บห้องเก็บของนะคะ สามารถมีแบบเป็น prop เอ่อ prop ถ่ายรูปถ่ายงานนี้สามารถเข้าได้เลยนะคะ ประตูนะคะต้องการ digital lock เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็เอ่อดวงโฟกดวงไฟนะคะ มีได้หมดเลยนะคะคุณแม่
ดวงปกดวงไฟ
ใช่แล้วก็ไฟโซไฟซ่อนอะไรเงี้ยมีได้หมดเลยนะคะ ต้นหมากต้นไม้รับได้หมดเลยค่ะคุณแม่นะคะ
ขอแค่เข้าก็พอขอบคุณนะคะ
แล้วคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ
จบ เดี๋ยวตัดคลิปนี้ลงเลยเพราะว่าถือว่าเป็น อี พี ศูนย์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ตอนที่เราตรวจบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะทำเลยเราไปเจอกันที่ อี พี หนึ่งเลยจ้า บ๊ายบายคนก่อน บ๊ายบาย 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 พี่พี่ลูกเพจก่อน บ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์
โอ้ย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 
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะคุณอา
อย่าลืมสปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะคะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เจริญฝนตกพอดีนะคะ ตรวจบ้านกันตอนฝนตกไปเลย
ตรวจตอนไอ้ตกตอนเสร็จพอดีเลย
อืม แต่จะบอกว่าการตรวจบ้านตอนฝนตกอะดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นไปเลยปัญหาหน้างาน ยิ่งตอนแบบช่างตรวจอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะได้เห็นไปเลย แต่จริงๆแล้วก็เมื่อกี้เขาก็มีการตรวจแบบว่า สาดน้ำอะไรเงี้ยเข้าหน้าต่างแล้วแหละคุณแม่ ก็เห็นละ คือตกแรงเลยอะ
แค่โดนไหมโดน
จะทำอะไรนะคะคุณแม่
นี่ไง
จะทำอะไรยื่นนะคะ
เห็นปะน่ะ
ตรงนี้นะคะ มันสาดเข้ามาโดนรถใช่ไหมคะ
ใช่
รถนี่คือไม่ทะไม่ทนฝนทนแดดทนอะไรเลยใช่ไหมคะ คือจะต้องการรักษารถขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ มึงขับพอร์ตหรอหรืออะไร